เธอเองสินะ นางพจน์แห่งบ้านทรายแมว
ใช่ค่ะ ต่อไปพจน์จะมาขายส้มตำที่นี่ ช่วยอุดหนุนพจน์ด้วยนะคะ
อย่างเธอเนี่ยนะจะขายส้มตำเป็นแค่คนรับใช้ก็ดีอยู่แล้ว อย่าใฝ่สูงนักเลย
พจน์ทราบดีค่ะ แต่ว่าหม่อมลองชิมฝีมือพจน์ก่อนได้ไหม
ลิ้นฉันสูงสักกว่านั้น จะให้มาแปดเปื้อนอาหารฝีมือเธอเหรอ
เกินไปแล้วนะนิวเยียร์ถ้าไม่ติดว่าเป็นเพื่อนกันฉันตบแกไปจริงๆแล้วนะเนี่ย
อุ๊ยโทษที ฉันเผลออินไปหน่อยอะ แต่ฉันชอบไอเดียของแกนะ ขายของแบบสวมบทบาทในละครไปด้วย สร้างสีสันให้กับร้านดี
อืม ฉันก็ชอบนะ พอเวลาลูกค้ามาต่อบทด้วยแล้วสนุกดี
งั้นวันนี้ฉันเอาตำปูปลาร้าแบบเดิมนะ ขอแซ่บ
อืม ไปนั่งรอก่อน ได้แล้วจ้า
ๆนี่ กินคู่กับสาหร่ายจาบันนะ ยิ่งอร่อย เดี๋ยวฉันจะสั่งสาหร่ายจาบันเพิ่ม แกจะเอาด้วยไหม ตอนนี้มีโปรซื้อ2แถม1อยู่นะ
เอาดิ สั่งเผื่อฉันด้วยนะ น้ำตกคอหมูย่างมาแล้วจ้า อ่ะเดี๋ยวก่อน อย่าลืมกินคู่กับสาหร่ายจาบันจะได้เพิ่มความอร่อย ตอนนี้เขามีโปรด้วยนะซื้อ2แถม1
ฉันไม่พลาดหรอกจ้า ฉันสั่งมากินตลอด ฉันจะเข้าแก๊งเงือกสาวแล้ว
ดีมากจ้ะ เพราะว่าเงือกสาวแบบเราขึ้นมาบนบกเนี่ย ก็ต้องกินสาหร่ายอย่าให้ขาดนะ
กินเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมเปลี่ยนจากหางกลายเป็นขาด้วยนะจ๊ะ
อะไรวะ เขาถ่ายละครกันอยู่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เข้าไปดูกันไหม
เอาดิ กินข้าวด้วยเลยนะ อยากกินส้มตำอยู่พอดี
อุ๊ย อย่าสิคะ ทำแบบเนี้ย เมียพี่ไม่ว่าหรอคะ
ไม่ว่าหรอกจ้ะ ว่าแต่น้องสาวสวยๆแบบเนี้ย สนใจมาเป็นเมียพี่คนที่สี่ไหมจ๊ะ
ขอคิดดูก่อนนะคะ พอดีว่าหนูไม่อยากหารความรักกับใคร
นี่มันเรื่องจากช่องปังๆ เกิดโรควิปริตในวันที่โลกกลับด้านใช่ไหม
ถูกต้องนะครับ
นี่แกสองคนดูช่องนี้เหมือนกันเนาะมีหน้าล่ะบทแต่ละเรื่องดูคุ้นๆ
ใช่ ฉันอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆแล้ว ยิ่งได้มาดูหนังสั้นนะ ยิ่งทำให้ฉันอยากทำตามความฝัน ฉันก็เลยขายส้มตำแบบสวมบทบาทนี่ไง
ไอเดียดีนะแกมีอะไรเล่นกับลูกค้าด้วยฉันว่าแบบนี้ลูกค้าน่าจะชอบ
ฉันถึงได้มาร้านเป็นประจำไง ส้มตำก็อร่อย แถมยังได้ต่อบทสนุกๆด้วย
ก็ว่าคนปกติที่ไหนจะแต่งตัวอย่างนี้ขายของ อยากเป็นนักแสดงเหรอ หน้าบ้านๆอย่างเธออ่ะอย่าฝันไปไกลหน่อยเลย อย่างเธอก็เป็นได้แค่แม่ค้ากระจอก สร้างโลกมโนอยู่ในร้านส้มตำเนี่ยแหละ
เก็บคำพูดพวกนั้น เอาไปพูดกับตัวเองหน้ากระจกเถอะ
ถ้าปากมีไว้พูดแต่เรื่องแย่ๆก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
อุ๊ย ไม่พูดก็ได้ คนบางประเภทอะสร้างโลกไว้เพ้อฝันมากไปหน่อย คงรับความจริงไม่ได้
วิจารณ์คนอื่นแบบที่คนเขาไม่ได้ขอเนี่ยแถวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ
คำวิจารณ์บางเรื่องอะทำให้เราปรับปรุงไปในทางที่ดีได้ แต่อันเนี้ยไม่ได้เกิดผลประโยชน์ แกไม่ต้องเอาไปใส่ใจหรอก
แกเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะฉันคนหนึ่งแหละที่ชอบ
จริง ฉันก็ด้วย
ขอบใจพวกแกมากนะ
พึ่ง แกเห็นโพสต์นี้หรือยัง
ช่อง5 โมงเย็นเปิดรับนักแสดงหน้าใหม่
เตรียมพร้อมสำหรับการ casting เลยเพื่อน
แต่ว่าเขาจะรับแม่ค้าแบบฉันเหรอ
รู้ตัวก็ดีนี่
มาได้ยังไงอะที่แบบนี้อะปรากฏตัวไวเชียวนะ ใครจุดธูปเชิญไม่ทราบ
ฉันก็ว่าจะสมัครเหมือนกัน บอกไว้ก่อนเลยนะว่านางเอกใช่ว่าใครจะเป็นกันได้ง่ายๆ ฉันเรียนจบการแสดงมา แถมหน้าตาออร่าก็พุ่งมากกว่าพวกเธอ อุ๊ย แต่หน้าตาอย่างพวกเธออ่ะก็เป็นได้นะ หน้าตาตัวประกอบ <laughs> หวังดีนะเนี่ย ก็เลยมาเตือน ถ้าผิดหวังขึ้นมาจะได้ไม่เจ็บมาก
นางเอกอ่ะเขาต้อง inner จากภายใน หน้าสวยแต่นิสัยเสียเขาคงรับหรอก ไม่ต้องคิดมากนะแก อย่าไปให้ค่ากับคนแบบนั้นเลย
อืม
ฉันช่วยแกดูดีกว่า กติกาการสมัครเป็นยังไงบ้าง
พึ่ง แม่เห็นโพสต์แล้วนะ ถึงเวลาที่ลูกสาวแม่จะได้เป็นนางเอกกับเขาแล้วใช่ไหม
โอกาสแบบเนี้ยไม่ใช่มีมาบ่อยๆ รับรองค่ะ พึ่งไม่พลาดแน่ๆ
พอมาคิดคิดดูแล้ว หนูคงไม่สมัครนะคะ
เอ้าทำไมล่ะ
ก็ที่ปีใหม่พูดมามันก็ถูกนะ แม่ขายอย่างฉันไม่มีอะไรสู้เขาได้เลยสักอย่าง ยังฝันสูงอยากจะเป็นนักแสดงอีก
จะปล่อยให้คำพูดแค่ไม่กี่คำมาทำลายความฝันทั้งชีวิตของแกเหรอ
แม่ไม่เคยสอนให้เรายอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนี้นะ โอกาสน่ะมันไม่ได้มาง่ายๆ ถ้าไม่คว้าไว้แล้วจะเสียใจนะลูก
จริง ถ้าแกลองไปแคสอ่ะ มันก็มีโอกาสทั้งได้และไม่ได้ แต่ถ้าแกไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ถือว่าแกตัดสิทธิ์ตัวเองนะ
ทำให้สุดความสามารถก่อน ถึงมันจะไม่ได้จริงๆ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าเราไม่พยายามทำอะไรเลยนะลูก
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูจะลองทำให้เต็มที่ก่อน จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง
ดีมาก ให้มันได้อย่างนี้สิลูกสาวฉัน
เอาน่าแต่ที่ฉันยืมไปก็คืนตลอดปะคราวก่อนยืม 3,000 นี่อย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ เราเลิกกันไปนานแล้วนะ แล้วฉันก็ไม่มีเงินให้พี่ยืมแล้วด้วย
นี่แกซ้อมบทอยู่เหรอ ฉันช่วยไหม
ช่วยหน่อย
ดูสิ
นี่
โอเค
ถึงตรงนี้ละ
มาเดี๋ยวฉันเริ่มก่อนนะ รอบเนี้ย ถ้าแกมีอีกทีอ่ะ ฉันไม่เอาแกแน่
ฉันไม่กลัวแกเหมือนกัน
<laughs> ปากดีนะใช่ไหมแก
เนี่ยนะคะ
ดูลำบากเนาะไม่ไหวก็อย่าฝืนเลย
นี่คือการของครั้งแรกไม่งั้นมันจะตายแน่ๆ
โอ๊ย ทำไมจำบทมันยากแบบนี้เนี่ย ช่อง5 โมงเย็นฉันต้องลงคลิปใหม่แล้วนี่ ฉันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของช่อง5 โมงเย็นเหมือนกัน เอาวะ
นี่น้องนางเอกที่จะมา casting วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หนูเป็นแฟนคลับช่องเลยนะคะ ดูทุกคลิปทุกช่องในเครือ ถ้าวันไหนไม่มีเรื่องใหม่นะก็วนไปดูเรื่องเก่า
งั้นก็ดีเลย สู้ๆนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ไอซ์
อ่านบทมาแล้วใช่ไหม ลองแสดงคู่กับไอซ์ดูนะ
มา เดี๋ยวเริ่มกันเลย ไอรู้ความจริงหมดแล้วนะ กลับไปอยู่กับไอนะพึ่ง เรามาเริ่มกันใหม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ไอไม่เคยลืมพึ่งได้เลย
คงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าไอที่ฉันเคยรู้จักอ่อนโยนเขาได้ตายไปแล้ว
กลับไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องเสียเวลารอหรอก ยังไงก็เห็นเห็นกันอยู่
ฉันไม่สนใจคำพูดบั่นทอนของเธอหรอกนะ ฉันมาถึงขนาดนี้แล้วยังไงฉันก็ต้องทำให้ถึงที่สุด
น้องพึ่งยังไม่ผ่านนะคะ น้องปีใหม่ก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันค่ะ
อะไรกันคะ หนูทั้งสวยทั้งแสดงเก่งขนาดนี้จะไม่ผ่านได้ยังไง
น้องสวยจริงค่ะพี่ยอมรับ แต่ว่าตอนที่น้องแสดงอ่ะต้องเอาตัวเองเข้าไปอินกับตัวละครด้วย ไม่ใช่ยิ้มสวยอยู่หน้าเดียว ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่สละเวลามาร่วม casting ด้วยกัน
ถึงวันนี้หนูจะแคสไม่ผ่าน แต่ว่าจะติดตามผลงานของช่องต่อไปนะคะ
เป็นยังไงบ้างลูก แคสผ่านไหม
ไม่ผ่านค่ะแม่
ไม่เป็นไรนะแก ถึงแกจะแคสไม่ผ่าน แต่ฉันก็ไม่อยากให้แกท้อแล้วก็ล้มเลิกความฝันนี้นะ
แม่ก็เห็นด้วยกับนิวเยียนะ ถึงเราจะผิดหวังในวันนี้ แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสในครั้งหน้า ขอเพียงเราอย่ายอมแพ้ และทำตามความฝันต่อไปนะลูก
ค่ะ หนูจะไม่ยอมแพ้ ถึงหนูจะแคสไม่ผ่าน แต่หนูก็จะสวมบทบาทขายส้มตำและทำตามความฝันต่อไปค่ะ
ดีแล้วจ้ะ แม่จะคอยเอาใจช่วย
ฉันจะเป็นกำลังใจให้แกนะ จะมาช่วยแกที่ร้าน แล้วก็จะมาช่วยต่อบทให้แกทุกวันเลย กลัวแล้วค่ะ
เฮ้ยแกกล้ามากนะ ที่มาแหยมถิ่นฉันอะมองหน้าหาเรื่องเหรอวะจะเอาใช่ไหม
เอาจะเอาตำเส้นเล็กหมูยอที่หนึ่งจ้ะ
เออรออยู่ตรงนี้แหละหนีไปไหนนะ
จ้ะจ้ะ
ฮัลโหล
น้องพึ่งหรือเปล่าคะ พี่ดิมจากช่องห้าโมงเย็น Channel นะ
สวัสดีค่ะพี่ดิม โทรหาพึ่งมีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่เห็นความตั้งใจและความสามารถของเรา เลยอยากจะชวนเรามาเป็นเอ็กต้าบางจ็อบน่ะ และค่อยๆพัฒนาฝีมือการแสดงกันไป น้องพึ่งสนใจไหมคะ
สนใจค่ะ ขอบคุณพี่ดีมากเลยนะคะที่ให้โอกาสพึ่ง
โอ๊ยหลุด character แล้วนะ อะไรของแกเนี่ย
พี่ดิมเขาติดต่อมาชวนให้ฉันไปเป็นเอกต้า
เฮ้ย จริงเหรอ ยินดีกับแกด้วยนะ
อ้าว เด็กช่างสองคนเลิกตีกันแล้วเหรอ เออนี่พวกแกเห็นคลิปนี้กันหรือยังอะ เนี่ยกำลังเป็นไวรัลเลย
เฮ้ย นี่มันร้านพึ่งนี่
อ๋อ สงสัยลูกค้ามากินแล้วก็ถ่ายรีวิวให้มั้ง
ใช่ คนดูคอมเมนต์เยอะมากเลยนะ ว่าอยากมาดูว่าแม่ค้าได้รับบทอะไร
ดังร้านแตกแน่คราวนี้ เอาให้ห้องไปเลยค่ะเพื่อน ว่าแต่พรุ่งนี้จะเอาเรื่องอะไรดีอะ
หรือว่าจะเอาเรื่องอย่าลองดีกับผีเจ้าที่ที่บ้านฉันมีชุดไทยให้ยืมนะ
โอม จินนี่จ๊ะ จินนี่จ๋า ออกมาเถอะนะ
นายท่านเรียกฉันออกมาอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะจ๊ะ
อุ๊ยจินนี่แม่ครัว เดี๋ยวนี้แต่งเลิศทุกวันเลยนะไปเอาชุดมาจากไหนจ๊ะ
ชุดหนูอะนิวเยียกับเปาจัดให้ค่ะ
นิวเยียร์ซะอย่าง ร้านเพื่อนก็ต้องสนับสนุนอย่างเต็มที่สิคะ
โอ้โหนี่เธอยังไม่ตื่นจากฝันอีกเหรอ
ใช่ ฉันยังฝันอยู่ แล้วก็จะไม่เลิกวิ่งตามความฝันด้วย
โห น่าสงสารจัง ไม่เหนื่อยบ้างเหรอที่วิ่งตามความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงอะ
ไม่เหนื่อยนะ ฉันชอบที่ฉันเป็นแบบนี้
นี่ใช่ร้านพี่พึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
หนูเป็นแฟนคลับ หนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ตอนที่พี่พึ่งแสดงน่ารักมากเลยค่ะ หนูจะรอติดตามผลงานพี่พึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นหนูเอาลาบหมูเผ็ดน้อย น้ำตกหมู แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งทานที่นี่นะคะ
ได้เลยค่ะนายท่าน
อุ้ยเดี๋ยวนี้มีแฟนคงแฟนคลับ ดังใหญ่แล้วนะคะเพื่อนฉันเนี่ย
ก็ถ้าฉันไม่ได้แม่กับนิวเยียคอยให้กำลังใจอ่ะ ฉันก็ไม่กล้าเดินตามความฝันหรอก
อยู่ที่ตัวพึ่งด้วยแหละ พอพึ่งไม่ยอมแพ้ก็ทำตามความฝันอย่างเต็มที่ต่างหาก
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ กำลังใจที่สำคัญของหนู